เมนูมื้อแลงเด้อพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายค่ะ เก็บเองค่ะ นี่กับบักอื้อเนาะค่ะ นี่กับชะอม นี่กับหน่อไม้ที่เขาต้มไว้เขาสิมาแกงค่ะ ผักลงตูเขากับปลูกเองนะคะ มีแต่ของเขาปลูกเองทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง ยอดฟักทองค่ะ สะอ่อนค่ะ ที่เขาปลูกไว้นะคะ แบบบ่ตั้งใจปลูกเนี่ย ได้เก็บได้กินได้แกงแล้วเด้อค่ะพี่น้อง พูดล่ะ หน่วยก็ใหญ่แล้ว ผู้ใดมีฟักทองหรือยังเด้อค่ะ แนะนำให้เอาดอกผสมกันเด้อค่ะ มันสิได้หน่วยใหญ่ๆนี่เห็นบ่ หน่วยที่ผสมพันธุ์เทียแรกที่เฮ็ดคลิปแล้วค่ะนี่ว้ายหน่วยบักใหญ่แล้วค่ะ จักหน่อยก็จะได้เก็บแกงแล้ว นี่แหละค่ะ เอาเกสรตัวผู้นี่ ไปจ้ำกับเกสรตัวเมียเด้อ แต่คนผลผลิตกลับมาสิได้ใหญ่ไหมค่ะค่ะนี่ ได้แกงเลยนะคะ ตะไคร้อิหยังก็ติดเบิดเรียบร้อยแล้วเบ้อพี่น้อง สะออนค่ะ เห็นผลผลิตที่เจ้าของบ่ได้ตั้งใจปลูกแต่มันได้เก็บได้กินก็ดีใจค่ะ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ หายไปโดนค่ะช่วงนี้ เวียกหลายค่ะ ฝนกระตกทุกมื้อเลย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ